จน เครียด กินเหล้า ตกงาน ไม่มีรายได้ ปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชน และยังนำไปสู่การมีหนี้สิน จากข้อมูลหนี้สินครัวเรือนไทยปี 2566 สูงถึง 16.2 ล้านบาท และใช้เงิน 21.5% ของรายได้ไปกับการสูบบุหรี่ นอกจากนี้ยังมีหนี้สินจากการพนันที่พบว่ามีผู้ติดหนี้พนันถึง 1.6 ล้านคนในปี 2566 ซึ่งเพิ่มขึ้นกว่า 500,000 คนจากปี 2564 คิดเป็นมูลค่าหนี้สินรวมมากกว่า 20,000 ล้านบาท หรือเฉลี่ย 12,335 บาทต่อคน สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.จึงร่วมกับภาคีเครือข่าย ลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี เน้นทำงานเชิงรุก นำทัพโดยนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะรองประธานกรรมการกองทุนสสส.คนที่ 1 ที่เน้นย้ำให้เร่งวางแนวทางแก้ไขปัญหา
โครงการลดรายจ่ายก็เป็นการ เรียนรู้ให้ทำความเข้าใจนะลดบุหรี่เลิกเหล้าเลิกบุหรี่นะลดเล่นหวยหรือเลิกเล่นหวยมันก็เริ่มดีขึ้นมาแล้ว แล้วเพิ่ม รายได้ก็ยิ่งดีที่สุดนะครับอย่างการลดบุหรี่เลิกบุหรี่นะถ้าสูบบุหรี่ซองหนึ่งปีหนึ่งอ่ะ365วันคูณ100 36,500 บาทซื้อข้าวสารกระสอบละ50โลได้20กระสอบแล้วข้าวสาร20กระสอบครอบครัวขนาด6คน5คนเนี่ยกินได้2ปีอ่ะนี่ก็ลดอื้อเลยมีเงินเก็บอีก
ซึ่งสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั่วประเทศ ขับเคลื่อนงานลดปัจจัยเสี่ยง และได้สานพลังชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็ง พัฒนาแผนเศรษฐกิจชุมชนและแผนปลดหนี้ครัวเรือน สสส.ชูโมเดลแก้ไขปัญหาลดหนี้สินครัวเรือนต้องสร้างภูมิคุ้มกัน ลดละเลิกเหล้าบุหรี่และการพนัน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
โครงการไม่ว่าจะเป็นลดรายจ่ายเพิ่มรายได้การสร้างเสริมสุขภาพหรือแม้แต่เรื่องของปณิธานว่าเปลี่ยนเงินหวยเป็นเงินออมเนี่ยสิ่งที่เราสสจะเดินต่อไปเนี่ยตอนนี้เราก็เริ่มทำงานไปปัจจุบัน620 กว่าตำบลสสเนี่ยเราทำงานเรื่องตำบลสุขภาวะประมาณสัก 2,000 กว่าตำบลนอกจากเราทำพื้นที่เรื่องตำบลสุขภาวะอยู่แล้วนะคะอันที่สองคือเรามีทีมวิชาการนะคะที่จะทำให้ข้อมูลเนี่ยมาเสริมพัฒนาการเรียนรู้ได้ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องชุดข้อมูลต่างๆงดเหล้าเข้าพรรษาค่ะที่จริงสสทำเรื่องนี้มาค่อนข้างยาวนาน ปีนี้ในปี65ตอนที่เราทำตัวเลขเนี่ย 150,000 คนที่ทั่วประเทศอ่ะเขาเริ่มทำแล้วแล้วเขาทำให้เห็นเลยค่ะว่างดเหล้าเข้าพรรษาแค่ช่วง3เดือนแต่ตอนนี้เราเริ่มว่าเขาสามารถลดได้ตลอดชีวิตแล้วก็ทำให้ลดรายจ่ายแล้วก็เซฟไว้ถึงประมาณ121 ล้านบาทน่าจะเป็นการหนุนเสริมให้เกิดกระบวนการที่เราบอกว่าลดรายจ่ายนะคะเพิ่มรายได้แล้วก็สร้างเสริมสุขภาพค่ะ
โดยแนวทางการพัฒนาจัดการหนี้ครัวเรือน สสส.และภาคีเครือข่าย พุ่งเป้าไปที่การสร้างความตระหนักและเสริมภูมิคุ้มกัน เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงโดยเฉพาะเหล้าบุหรี่การพนันเพื่อแก้ไขปัญหาและลดสัดส่วนหนี้สินครัวเรือน
หลักสูตรรัฐศึกษาเนี่ยกลุ่มเป้าหมายหลักคือผู้สูงอายุนะครับกับกลุ่มครอบครัว เพราะว่าเป็นกลุ่มที่มีเปอร์เซ็นต์การเล่นหวยค่อนข้างจะมากนะครับ อันนี้มันเป็นการพิสูจน์เป็นการสร้างประสบการณ์ตรงนะครับ ให้ผู้เข้าร่วมได้เห็นว่าโอกาสถูกหวยเนี่ยมันมีน้อยมาก ต้องสร้างพี่เลี้ยงการเงิน เป็นผู้ติดตามผลต่อ เพื่อไปให้กำลังใจ เพื่อไปให้ความรู้ทั้งหวยทั้งเหล้าบุหรี่ก็ตาม อันนี้มันก็เป็นรูรั่วประจำการใช้จ่ายเกินความจำเป็น นี่คือเรื่องที่เขาต้องรู้เท่าทัน
นอกจากนี้ สสส.ยังชี้ให้เห็นด้วยว่าผลลัพธ์จากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สามารถลดรายจ่ายจากการจัดงานจาก 63,000 บาท เหลือ 13,500 บาท หลังเข้าร่วมโครงการ และเหลือเงินออม 49,500 บาท จาก 15 ชุมชนที่เข้าร่วมโครงการ ชวนช่วยชมเชียร์คนเลิกเหล้า และออมเงินฟื้นฟูผู้ติดสุรา รณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษางดเหล้าในงานบุญงานศพ และงดเหล้าตลอดทั้งปี เช่นเดียวกับคุณไพโรจน์จันเพ็ญที่ตัดสินใจเลิกเหล้าทำให้วันนี้ชีวิตเปลี่ยนไป
ผมกินมาตกเกือบ30 ปี กินตั้งแต่เช้า เย็นกลางวันวันละขวดใหญ่ กินทุกวันผลกระทบฮะเงินไม่มีเก็บและเงินไม่มีกิน ถ้าเราขืนกินสภาพอย่างนี้ เราก็จะแย่ลงแย่ลง เลยผม ตัดสินใจ หักดิบเลยฮะเลิกเหล้าได้เนี่ยทุกคนเขาว่าดีกันทั้งนั้น ยืนอยู่ได้ทุกวันนี้แหละพอผมเลิกเหล้า และมีเงินออมมีเงินเก็บ
ซึ่งแนวทางที่สสส.ดำเนินการช่วยปรับลดรายจ่ายจากปัจจัยเสี่ยงที่บั่นทอนสุขภาพ เชื่อมกับมาตรการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้สร้างเสริมสุขภาพ และหากโมเดลการทำงานของสสส.ขยายไปสู่การสร้างชุมชนปลอดความยากจน ซึ่งจะนำร่องระดับตำบลชุมชนไม่น้อยกว่า 2,000 แห่งทั่วประเทศ ที่นอกจากจะเกิดผลดีต่อสุขภาพแล้ว ยังส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจระดับประเทศอีกด้วย